ไอ่พี่มันร้าย ใครใครใครก็รู้ หัวใจมันสู้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่ สนามดินฝุ่นคลุ้งเต็มเท้า ความฝันมันเก่าแต่ไฟมันไหม้ทุกคราว ล้มแล้วลุก เจ็บแล้วจำ เหงื่อทุกหยดคือคำสัญญา เสียงนกหวีดดังอีกครั้งตรงหน้า วันนี้แหละจะพิสูจน์ตัวเอง ไอ่พี่มันร้ายแต่ใจมันบอล วิ่งตามความฝันไม่มีวันถอน กดติดตามใน YouTube ไว้เป็นพยาน ไอเชลกับเส้นทางฟุตบอลที่พวกเราร่วมฝัน รองเท้าคู่เก่าแต่ใจไม่เก่า ฝึกทุกเช้าถึงค่ำไม่เคยเบา อย่า อย่า
เป็นไมเนอร์เบิกสกอร์แรกให้กับเซนต์โยเซฟออกนำนานาชาติพีทีไปก่อนครับในลูกตาตี เอาครับ มาที่แม็ก แม็ก แม็กมาที่ไม่รู้จะ ยานาบัตทุ่มมา อ้าว อ้าว ลอยง่าย ไม่ได้นะครับ สำหรับเซนต์โยเซฟ นานาชาติพีทีตก คุณยิง คุณยิง 1 ประตูต่อ 1 ครับ
เออ ไม่ส่งใกล้ๆ นะ รีไวดึงเลย ดึงเลย
เอาครับ ไปมาเคลียร์ไปที่ไมเนอร์ ไมเนอร์โยกไป ไมเนอร์ ไมเนอร์ ลงไปครับ
ตามไป ตาม
ตามเลย รีไว ตามเร็ว ไปเลย ไปเลย ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเลย รีไว เอาเลย เอาสิ เอา
เร็ว เจลซีดีแล้วลูก ดีแล้ว ดีแล้ว
ไปเลย รีไว ไปเลย ไป
คุยกันลูก คุยกัน
ยาวที่สรวิทย์ สรวิทย์ติด มาดีครั้ง
ดีแล้วลูกดีแล้ว
ลูกตั้งเตะของนานาชาติ
อย่าขึ้นสูงเกินอย่าขึ้นสูงเกิน
ก่อนประกบก็เลยลูก
สนามที่หนึ่งตัวลงเสมอ1-1เหมือนกันนะครับ กีตาร์เลี้ยงไปกีตาร์ว่าไงกีตาร์ลงแล้วก็กีตาร์ยิงล็อกแล้วก็ ไม่ได้ครับ มาดูทางนี้ครับเป็นไอ้ไทยแบ็คมาแล้วมาที่ ลูก้ายอดไอ้ตัวที่ปัดออกไป ลูกศิษย์มีลูก้าเป็นผู้เตะมุม โยเซฟคูเปอร์พงศกรสกัดออกหลังไป เอามาให้ไหมเพื่อน ไม่ต้องฝากโทษไว้กับเรา เตะมุมอีกครั้งนึงครับ แม็กบอกว่าผมเตะเองก็ได้ครับ ลูก้าบอกเดี๋ยวผมขอมุมทิ้ง สูงสุดในสนามลูก้านะ ดูดีเก็บบอลไม่ได้เตะยาวไป ติดบอล ไปได้เอาเลี้ยงไป ได้อยู่
ไม่โอ้ อุ้ย โอ้
สุดยอดลูกสุดยอด พ่อไม่ประมาทนะลูกไม่ประมาท
ไม่โอ้ อุ้ย โอ้
สุดยอดลูกสุดยอด พ่อไม่ประมาทนะลูกไม่ประมาท ดีมากเก่งมาก
ออกกลางเกมต่อแล้ว
เก่งมากลูกเก่งมากน้องมิกเก่งที่สุดเลยน้องมิกต้องแบบนั้นแหละลูก
สมาธิในเกมเลย
มีสมาธินะ เข้าเลยลูก
บีบเลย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  เอาเลย
เก่งลูกเก่งอ่ะเล่น
ไม่ง่ายเลย
ทิมทิม
ไป
ลูก้า
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
แทงแทง
สองลูกสองรีไว
ไป ไปได้
ดีแล้วลูกดีแล้ว
ไปไปไปเลยไปเลย
แทงแทง
ส่งลูกส่งรีไว
ไป เอาให้ได้
ดีแล้วลูกดีแล้ว แต่ว่าไม่ประมาทนะ ดีแล้วเจลซีดีแล้ว
เอาเลย
ช่วยกันลูกช่วยกันช่วย
ตอนนี้เคลียร์มาทีมแม็ก
เป้ได้นั่น
โอ้ย
เป้ลูกเอาแล้วเป้เข้าไป เกมรับต้องถึงนะลูก
ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย
ว้าว
ไปเลยไป
ไป มิก
ใจเย็นๆมิกใจเย็นๆ
แทงแทงแทง
มิกส่ง
ได้แล้วได้แล้ว
พรดีแล้วลูก เป้ไม่เน่นไม่นั้นนะลูกนะ ช่วยกัน ไม่ต้องไปไกลลูกไม่ต้องไปไกล นั่นเป้าเอาเลย นิ่งๆเป้า
อืม
ไม่เป็นไรรีวายไม่เป็นไร เจซีไม่เป็นไรลูก
อืม
ไม่เป็นไรรีวายไม่เป็นไร เจซีไม่เป็นไรลูก
ช่วยกัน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 
หายเหนื่อยแล้วหายใจลึกๆนะลูก เปอร์เล่นก่อนเลยเปอร์เพื่อนเปอร์เล่น
ไป
บาที่เคลียร์มา
เปอร์นิ่ง
ไปเลยลูกไปเลย
ๆ ไปเลยไปเลย
ไอ้
ประตูเซฟไม่ได้นะ ชาติตียาวมา
เจส
เป็นเชลซีเชลซี
สรีวาย น้องมิกวิ่ง เออไปก่อนลูกตั้งหลักก่อนช่วย
ไป
ต่อเลยมิกหายใจลึกๆมิกหายใจลึกๆ มิกไม่เป็นไรลูกถ้าไม่
ชาติตียาวมา
เจส
เป็นเชลซีเชลซี
ส รีวาย น้องมิกวิ่ง
เอาครับ ส่งกลับมาคุณลีออน
เออไปก่อนลูกตั้งหลักก่อนช่วยนี่
ไป
ต่อเลยมิกหายใจลึกๆมิกหายใจลึกๆ
ยังแซงทางของเซนโยเซฟลงมาได้ครับ มาที่หมายเลข13หมายเลข3ยิง เบาไปนิดครับ
มิกไม่เป็นไรลูกถ้าไม่มีแรงส่งนะลูก น้องมิกหายใจลึกๆลูก นอนลง เชลซีนอนลงลูกไม่ไหวนอนลงก่อน โอเคลูก นอนค่ะลูกนอนก่อน ไม่ไหวนอน
เอา
มันโหมันสูง
อย่างไร เซนโยเซฟ ลูกนี้ทางด้านนาราชาติพิจิตรในลูกปรับเอออกครับ
น้องมิก หายใจลึกๆลูก แล้วก็
โรงเรียนเซนโยเซฟในลูกปรับเอไปแล้ว 2-1ส่วนทางด้านรุ่น10
หายใจออกทางปากเบาๆลูก
ปีเซนโยเซฟออกนำนะครับ สลับกันนะครับ เอาครับเป็น ฟาบี้ที่ รับมาที่ จาติยุทธ ยาวมาไปเลย เอา ไม่โดนใครครับ เป็นลูกครับ อยู่ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับทั้งสองทีม เตะยาวโดนคูเปอร์พงศกร ฟีลิกเตะกลับมาถึงไหม ถึงหมายเลข11เคาะกลับมา จะจ่ายไปแม็กไม่ถึงครับ เอาแล้ว เอาลูกแล้วเรียบร้อย เป็นทางด้านของเซนโยเซฟตามตีเสมอโรงเรียนนานาชาติพิจิตรไป2-2ในฤดูกาลนี้ครับคู่ที่1ปั่นเลยครับ เป็นลูกเตะมุมของ นานาชาติพีบีครับเตะโดยแม็ก
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
แม็กจะโยนให้
ไปเลยเดี๋ยวนี้
เอาครับ
ไปเลย
เป็น เจซี
หรือว่า
เก้าเก็บไม่ได้แล้วก็สามีจะยาวมาเลย ทีรับไว้ได้ครับ เตะยาวอีกครับ
ข้ามเลยว่าข้ามแล้วเลย
แต่ที่เ
ตีได้เดิน ให้เจพี่ให้ช่วย
จไม่ได้ครับพี่เกียร์ไปครับคูเปอร์เทสวนไป
No, move over, move over to the right, move over, move over. The ball's over that side.
ในสนามที่หนึ่งหมดครึ่งแรกครับเสมอกัน2-2
On it, on it. Middle, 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 middle.
ที่ ไอ้ ทอด
That's okay, that's okay. On it.
ไอ้ทอดไปยาวไป
Okay, that's yours.
เอาลูกนี้ว่าไงลูกนี้
เออ
เสียลงไปลูก้าเก็บบอลไว้ได้ลูก้ามองยาวลูก้าจะหาที่ไหนแม็กไม่ได้เอาลูกนี้ไป
เร็ววิ่งไปเร็ว
เอายกมาไม่จังหวะไม่
ไม่ฟังเลยฟังไม่ฟังเอาเลยไม่เอาเลยเอาเลย
ไอ้เสือ
ดีด้วยพลิกก็ได้
ไม่ได้ตอนนี้เคลียร์ไว้ก่อน
ใจเย็นใจเย็นดูที่ใจเย็นใจเย็น
ต้องหาเสนอที่สารวิทย์ทองคำยา เอาครับผมครึ่งแรกครับ เสียเซฟออกตามนานาชาติ เข้าสู่ครึ่งหลังของรุ่น
เอาเดี๋ยวเอา
10 ปี
เก่งลูกเก่ง
เอาครับ
เข้าเลยลูกเข้าเลย
ใส่เลยใส่เลย
เราได้เป็นที่ผมถึงเอา
เออ
โอเคป้าโอเคแต่ว่า
ออกไปครับ
เฮ้ยจานจาน
เล่นเล่นลูก เล่นเล่นเล่น
จาน
ตั้งเตะโดยยานวัฒน์สามทอง ออกยาวไปมุ้ย
เอาหน้าสมาธิลงสมาธิ
อยู่ในเกมลูกอยู่ในเกม
เป็นเจ้า
ทีเดียวเลยทีเดียวเลย
ป้าทีเดียวเลย
There we go. Well done. Take. Hey, yes,
แฮมโบ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพี่ก้าวเอาใหม่ลูก
ลุย
And he actually got the ball. He's got the ball. You're not allowed to do that. You said, okay, thank you, thank you, thank you.
สนามที่หนึ่งเกมจากด้านของฟีน่า ยิงให้เซนเซฟ
ป้าไม่บังตูตีลูก
ตรงนี้ ในสนามที่สามแล้วไหมแม็กเป็นคน ยิงยาวไปลูกนี้ เด็กตัวนี้ นอนครับ
Hey, there's two now. Yes, thank you, well done.
เตะยาวมา
Good job, good job, good job.
เดี๋ยวเชียร์กันด้วย
Luca, watch, Luca, watch, Luca, watch, Luca, watch.
เชลซี
Good job. Well done.
ไปก้าวไปก้าวสิ
แน่นอน
ไม่
แน่นอนจาน
ถึงต่อแล้วลูกครับ
ทีเดียวเลยเชียว
เดี๋ยว
อันโยนครับ
Well done, well done.
ช่วยกันช่วยกันลูกช่วยกัน
ไอ้ลูก้า
Oh, take your time, take your time, take your time.
เดี๋ยวช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันลูกป้าไม่ประมาทนะ
นี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลัง
ป้า
ไม่ยอม
เลขเก้านี่เลขเก้านี่
ไม่ยอม
เออข้างหลังเนี่ย
เห็นไหม บอกแล้วว่าเลขเก้า
ตีตื้นมาเป็น4-3ครับ เป็นเยอะสิบัตรตีเริ่มไม่ใส่
ไม่ได้ลูกไอ้ลูกป้าช่วย
ถูกต้องแล้ว
โอ้
ข้ามไป
เอาไปลูกหายใจลึกๆ หายใจลึกๆลูกห้ามหยุดเด็ดขาด10 นาทีเองคุยกันลูก เล่นบอลก่อน
เตะยาวมาลงคูเปอร์บุกก็ ยาวมา ไม่ถึงสรุป
เชลซีช่วยช่วยเชลซี
แม็กซ์ไปหน้าขวามีลูก้า
เออตั้งเลย เข้าไปก่อนเข้าไป หนึ่งคนเข้าไปหนึ่งคนเข้าหนึ่งคนลูกเข้าหนึ่งคน
ลูก้า ลูก้าเลี้ยง
เข้าหนึ่งคน
เชลซี
เข้า
เชลซี เชลซีมายิง ไปแล้วเดี๋ยวได้แล้ว
ช่วยหน่อยลูกเก้าเก้าเก้ารีไวไปเลยโอ้ย
แบ็คแบ็คแบ็คมันแบ็คแล้วก็ดูต่อได้ไหม
ลูก ป้าลงไปป้า
อ้าวยิง
ลูกหายใจลึกๆก่อนนอนก่อนลูกถ้าไม่ไหวนอนก่อนลูก
ออกไป
นอนก่อนลูก ไม่ได้ส่ง
ยาวมาของ เชลซี
เอาลูกแรกก่อน
ถึงไปต่อ
เก้า ไม่ไหวส่งลูก สวยลูก เชลซีสวย ส่ง
เป็นลูก เตะมุม เชลซี ยิง เชลซี ยิง สำหรับแม่แม่ติดสัญญาณนะครับไม่ต้องเจอครับ ทางการดูครับเกิดจากการคนคุณพ่อ ก็แบ่งกันแล้ว สรุปนิดเดียวครับ
Thank you.
มาเดียวมานี้ มา ต่อมาทีนี้อีกดอกไหน
ไม่เป็นไรพี่กรณ์โอเคลูกโอเค
ทีนี้ดอกไหนเนี่ยดอกนั้น ทีนี้ บอลนะ ก็ทีนี้ ทีนี้ยิงไม่ยิงแบ็ค ไปกันหรอพอทีว่า ทำหน้าดูเลย ทีนี้
บอลแล้วบอลแล้วบอลแล้วบอลเลยดี ดูที่ดูที่ไม่ต้องดูที่ ดูที่
There you go, better.
คูเปอร์เตะยาวมาไม่ขึ้นไม่ขึ้นมีลูก้า
เอาก่อนคนหนึ่งลูกเอาก่อนคนหนึ่งช่วยช่วยลูกช่วยช่วยกันอย่าหยุดช่วยกัน
แม็กเสียบอลหน้าแม็กแม็กยิงลูกไปแล้วขวาแล้วก็วางไปไว้
ช่วยกันอย่าหยุด
แล้วก็ คูเปอร์สไลด์บอลออกไป
ดีแล้วลูกดีแล้วลูก
หน้าประตูครับ
ครึ่งแล้วลูก
แม็กนำเสือไปลูก้าลูก้าแพ้ไปอีกทีแม็กปาดมาลูกนี้ยังไงลูก เป็นลูกเตะมุม ในสนามที่หนึ่งครับโรงเรียนเซนต์โยเซฟนะครับแต่ตีออกนำโรงเรียนนานาชาติฟิลิปอยู่3-2ครับเฮ้ย5-3ครับ อ้าวลูกนี้
โอ้ย
ลูกนี้ต่างคนต่างเล่นบอลเป็นทางด้านสวิตโตยังได้แต่งบอลก่อน ทางด้านบาร์บี้ชาวบาร์บี้นึงก็
เข้าประตูลูก
แล้วก็อะไรครับไม่
เข้าประตู
แล้วก็
นิ่งๆป้านิ่งๆ
ลูกนี้ ฟาว
ไม่เป็นไรเป้
โดยคูเปอร์ครับเอาเตะยาวเลยยาวครับเดี๋ยวครับยิงลูกว่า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  ลูกว่าลูกว่า ไม่ได้ครับไม่ได้ฟาว
มีต้นเนาะเออ
ในสนามที่หนึ่งนะครับจบเกมไปที่เรียบร้อย เป็นเซนต์โยเซฟเอาชนะโรงเรียนนานาชาติฟิลิปไป5-4ครับ ยินดีกับโรงเรียนเซนต์โยเซฟและก็แมนด้วยแล้วก็ให้กำลังใจกับโรงเรียนนานาชาติฟิลิปครับ
แล้วกี่นาทีคะ1 นาทีนะลูก
ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันอีกครั้งครับ
ไปเลย
ไปเลยนะครับที่สามแล้วได้ครับ ลูก้าจะเก่งได้สุดก็เป็นใหญ่สุดนะ บาร์บี้ ตุ้มไหม ทุ่มไปแม็กโดนแล้วก็ เดียวว่าเอาครับเอาซ้ายไปนะครับจะรับแต่ยังไม่อีก ไม่ดู เอาครับ ยังไม่ท้อ
ยายตำปอมยิง
ตาลูก้าลูก้าจะไหล ลูก้าโค้ง เหลือจากลูก้า ลูก้าโค้งครับ คูเปอร์หกต่อ เอาครับถ่ายเกมแล้วมาที่ ไอ้เด็กมาที่ลูก้าลูก้าเด็กโอ้ลูกเด็กโอ้ลูก้าว่าไงลูก้าแบกมาไอ้แบ็คแบ็คมาพี่มาพี่ยอมไปเบเล็กเบเล็กเบเล็กล็อก เอาครับมาแล้วที่บี เอาสายมาให้เจ้าบอลที่เจ้าหมาไม่ยิงไปลูก้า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  ลูกนี้ใจของไปฟาว
ออก
เอา ไม่เป็นไรครับ ต่อชนะแชมป์เก่าอย่างธรรมชาติที่เป็นไม่ได้เกมครับเกมต่อเกมครับ แต่สถิติของ
นี่จะขึ้นเรือไม่ทันนี่เบน
คือ เป็นแชมป์สองสมัยติดกันนะครับ นี่เป็นหน้าที่ของโรงเรียนเซ ที่จะทำสถิติใหม่ เกมนะครับของเรื่องของช่วยกันเรื่องการนะครับ ขอบคุณนักกีฬาทุกคน รวมทั้งผู้จัด และก็กรรมการนะครับ เวลาประมาณ5 วันนะครับพรุ่งนี้มาเดือนนี้พักผ่อนครับ ไม่มีกลับมาแล้วพรุ่งนี้มาเชียร์สมุยยูไนเต็ดด้วยนะครับ
คุณครับคุณครับขอสัมภาษณ์หลังเกมหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ
อาวุธ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
ดีใจ
ฮะ
เชิญนะครับหน่วยกีฬาทุกโรงเรียนนะครับ ลงสู่สนามนะครับ นครเกาะสมุยครับ ประจำปีงบประมาณ 2569 นะครับ หน่วยกีฬาทุกหน่วยนะครับ ก็จะทำการขวาหันนะครับ เพื่อ หัวแถวอยู่หน้านอยปลายแถวอยู่ที่เฉวงนะครับ ตอนนี้รออึดใจหนึ่งนะครับ 5 วันที่มาทำการแข่งขันเนี่ยบางการประกาศศักดานะครับ ว่าเขามาทำอะไรกันบ้าง นะครับ ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอ นับถือน้ำใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณครูผู้ฝึกซ้อม
และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยค่ะ
เดี๋ยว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 ให้เพื่อนขึ้นมาก่ ก่อนไอ้ปีเตอร์ปีเตอร์ หลังตัวเล็กมาหน้าลูกตัวเล็กมาหน้า ย่อลงเออเอาหนึ่ง นาบิวนาบิวยื่นหน้าออกมาอีกยื่นหน้าเออ โอเค ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะการที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันต้องขอขอบคุณนายสุธรรมสามทองรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยไว้เป็นอย่างสูงค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนางสาวสุพิญญาศรีทองกุล รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ระดับอายุ 12 ปีชาย รางวัลชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ ที่ปิดร่วมกันนะคะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะ และรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ โรงเรียนเกาะสมุยค่ะ
นักกีฬาที่มาแล้วนะครับให้รอแถวด้านล่างข้างแถวไว้เลยนะครับเพื่อ